ไหนไหนเดินไปคุย
อะไร
ไหนเดินไปคุยกับหญิงดิ
ที่รักครับที่รักที่รักที่รักหันมานี่ทางนี้ทางนี้ บอกว่าทางนี้ โอ้โห มันต้อง
อยากหน้า
ไปบีไปบีบีบาเลยเนี่ย
รับทราบครับผม
ไอชิบหายไฟบ้านนี่มันอย่างกับบ้านผีสิงเลยติดติดดับดับอยู่เนี่ยโอ้ยปวดตา
แล้วมาแล้ว
โอ้โหบอยแบนด์ ไม่รู้มันขึ้นเอวนะ เขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่มันขึ้นบันไดมีประตูปิดอะ
บันได
โอ้ยกูรู้แล้วว่าบันไดนี่ก็บันไดนี่โอ้โหเห็นสกอร์แล้วแม่งไม่น่าเล่นเลยเกมเนี้ย ชิบหายห่างหายไปนานตายซะเจ็บเลยคิวแค่หนึ่ง รู้แล้ว สีเหลืองนี่ก็วิ่งหลงมาเลยชิบหาย
รู้จักเขาว่าเซฟเหรอ
โอ้โห นี่ไอ้เซฟ
<laughs>
โอ้โหเขาหัว
ยืนนิ่งเลยเซฟเนี่ยนี่พูดจนหลานร้องเลยไอ้ชิบหาย
ฉีดสักหลุม
ขอโทษ โอ้โห หลานกูอีกตัวหนึ่งไอ้ชิบหาย
อีกแยะ อีกแยะ โอ้
บานแล้วนะบานแล้วในท่อนะ โอ้โหบอยแบนด์นั่นละมึง
สวยมีตัว สวย
โอ้ยสวยจังเลย
ท่อไหนวะ
สวยดิ
สวยจังเลยลูกสวยจังเลย
เต็งหรอไม่ได้ยิน
จริงปะเนี่ย
อยากจะขอเบอร์ได้ไหม
ไหนไหนเวลาทักทายผู้ชายพูดไง
เอ้ยดีตั้งใจเล่นหน่อย
แล้วเวลาพูดผู้หญิงอ่ะ
พอจะเล่นเป็นไหมครับเดี๋ยวสอนให้นะครับผม สีเหลืองครับผมตัวจริงไหมครับเนี่ยผู้หญิงตัวจริงไหมครับเนี่ย
ตัวจริงค่ะ
เสียงใครวะ ระเบิดกูซะเหลือสามเลยชิบหาย
ดูเขากดไมค์แต่เสียงไม่ออกว่านั่งสาร
สีเหลืองนี่ผู้หญิงจริงๆใช่ไหมครับผมพิมพ์ก็ได้ครับพิมพ์ก็ได้เอาพิมพ์ดิชิบหาย
เจ็บจัง
บีบีว่ะบีบีว่ะ
วีบี ไอ้เนี่ยมันดูไอ้ผู้หญิงเขาพิมพ์อย่างนี้
เออเขาไม่พิมพ์หรอกไอ้กี้อ่ะเขาพิมพ์บีบีสมัยเนี่ย
วีบีวีบี
เออเป็นเทรนด์ใหม่
ดับเพลิงนี่ดับเพลิงด้วยไฟไหม้
เรียกเองที่มีโทรศัพท์มือถือ
ไม่มีมาตัวเปล่าไม่รู้จัก
มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่ต้องออกไม่อยู่ที่เบสเนี่ย นั่นไงนั่นไงอยู่ในซอกไฟออสเอายิงดิสีม่วงโดนลงไป รออะไรเนี่ยนั่นไง ผู้หญิงจริงเปล่าก็ไม่รู้พูดด้วยกดไม้ไม่ปิดไม้ไม่เปิดไม้อีกงง
บ้าผู้หญิงพิมพ์ V B V B ไง
อะไร บ่นอะไรมากเนี่ยเราอะฮะ
แล้วทำไมเราต้องเสียงดังด้วยอ่ะ
อ๋อ ทำไมอะก็มันเสียงอย่างเงี้ยมันดังมาตั้งแต่เกิดเนี่ยจะเอายังไง
Hardcore ชอบเสียงดังเหรอ
ดูทำเสียงแตกใส่เฉยเลยดู
แตกไหม
ทำเสียงแตกหนึ่ง
ก็แตกอยู่แล้วเนี่ยแตกว่า
ทะลึ่งทะลึ่ง
ตัวแตกตัวแตกที่ไหนกันวะ
โทษโทษ
อะไร
ไหนโชว์จีบสาวหน่อยดิ โชว์จีบสาวให้ดูหน่อยดิ step
ตอนแรกอะมันต้องพูดดีๆก่อน ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม สีเหลืองครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
เนเนตว่ะ
เนเน่
เนเนต
เนเน่นะครับ เรียกเนเน่เรียกยากเรียกที่รักได้ไหมครับผม หัวเราะอะไรครับ แต่เราไม่ใช่เรื่องตลกนะครับผม ไม่ได้หม้อเขาเรียกว่าทำความรู้จักปฏิสนธิด้วย
ปฏิสนธิ
ปฏิสัมพันธ์
เอาแน่ชิบหายอย่าขัดอย่าขัดโอ้แต่คุยกับสาวเนี่ย
ปฏิสนธิ
ก็มันจีบไม่เป็น
อยู่แค่นี้
ส่วนใหญ่ชอบเจอหน้า
เจอหน้าแล้วทำอะไรต่อ
เจอหน้าก็จะขอเบอร์ก่อนเลยเข้าไปพุ่งขอเบอร์มันเป็นสัญชาตญาณเรื่องนี้มันห้ามกันไม่ได้ ไม่ขอตั้งกระบุญแล้ว
ขออะไรนะ ไม่ได้ยิน
ระวังอ้อมหลังระวังอ้อมหลัง เก็บปืนไปเอาปืนกูมาเอาปืนกูเอาปืนกูเก็บปืนกูให้ได้
ไม่
อะไรกันเนี่ยโอ้จะฟังเสียงตีนดูนี่เนี่ยผู้สาวยังไม่พูดอะไรเลย
ที่ไปขอเบอร์เขาถามยังมีแฟนยังอ่ะ
ไม่ต้องถามหรอกก็เราจีบเขาไม่ได้จีบแฟนจะรออะไร
แล้วเนี่ย แต่กูไปกับลี่ตลอดเลย
โอ้ยปัญหาก็เรื่องไม้ต่อเลยแม่งเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกอย่างเดียวเลยไม้เนี่ย
ไม่น่าจะใช่มาอย่างเดียวนะ
นี่ก็18 บวกตลอดใช่ไหม
ตักเตือนหน่อยดิไหนสีเหลืองเล่นไม่ดีเลยตักเตือนดิ
แนะนำนะครับ แต่ไอ้นี่ไอ้สีฟ้าเนี่ยไอ้ชิบหายมีออฟเซ็ตปืนพกเล่นอะไรของเนี่ยเอาตายไอ้ชิบหาย กินข้าวยังครับใส่หัวครับสะบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
กินข้าวยัง แล้ววันนี้นี่ได้ไปหมอไหมครับวันนี้อยู่มหาลัยไหนครับอยู่มหาลัยยังอยู่มหาลัยยัง พูดนะต่อจะพูดเนี่ย พอดีอยากจะทำความรู้จักด้วยครับผมจะสะบัดหัวนะเป็นยิงหัวทิ่มเลย
จีบอย่างนี้เขาไม่เอาหรอก
มันก็ต้องจีบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจริงใจมีแฟนนะครับมีแฟนนะครับมองทำไมเราอยู่นี่อยู่นี่เอายิงได้ อย่ายิงอย่ายิงกู อย่าฟันพี่เหรอครับน้อง
ไหนบอกรักสาวแบบ hard hard ดิ
ต้องถามมาว่านี่ชอบแบบไหนครับผมชอบแบบซาดิสหรือแบบนุ่มนวลนะครับ
ใช้หัวตอบใช้หัวตอบ
ทางนี้ว่าอยู่ทางนี้นี่ไง จริงปะเนี่ยบางทีก็เจอสาวดุนเอาหันมามองกันหมดเลยชิบหาย
ให้เนเน่ตอบว่าผู้หญิงผู้ชายใช้หัวตอบ ผู้หญิงผู้ชายเนเน่
ยืนเอายืนนิ่งไหม ยังอีกยังอีกค่อยๆลงนะ
ไอ้เขาชี้ว่ะเขาชี้ที่เนเน่เขาชี้ตรงเป้าอ่ะคืออะไรวะ
อยู่นี่
ที่รักครับเดี๋ยวไปรับนะครับที่รักหายใจลึกๆครับที่รักตามมาครับตามมา
ยิงหัวยิงหัวมันยิงหัวมันยิงหัวมัน
ยิงหัวก็ตายครับ ยิงหัวครับผมที่รักตามมาครับปลอดภัยครับที่รัก
ขวามือขวามือมีตัว
หัวอะไร
ที่รัก
ขวา
ที่รักตามมาครับผมปลอดภัยแน่นอนครับผม
ว่าหลังเข้า
ที่รักครับที่รักจะกระโดดทำไมครับ อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
ข้างหลัง
กูโอ้